ผมจีบสาวไม่เก่ง ตู้เพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาดผมแลกเหรียญบาทตั้งสี่ห้ากำมือหยอดเพลงจากใจคนซื่อเป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ คุณเอคุณอีทคุณอ้อยและนั่นคุณหน่อยคุณต้อยใช่ไหม คุณหญิงคุณมากับใครจำผมได้ไหมไอ้หนุ่มตู้เพลงคุณตู้คุณแววคุณแววคุณแดงคุณเก๋คุณเก่ง คุณคุณโอคุณจิมละคุณตุ้มคุณจิมยิ้มเสียเคร่ง ฟังฟังเถิดฟังเพลงเราคนกันเองไม่ใช่อื่นไกล ว้าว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 
โอ้โหโอ้โห
เฮ้
มัน
ย ขนาดนั้นเลยขนาดเอ
เต้น้เต้นเป็นทรายเลยอ่ะโอ้มันมากเลยอ่ะ
ย ขนาดนั้นเลยแหละฮะ สนุกจริงๆเลยสวัสดีพี่หนุ่ม
สวัสดีโปเต้
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับโอ้โห
มาแล้วครับมาแล้ว
มาตามสัญญาเลย
ถูกต้องที่สุดเลย
ว่าเราวันนี้เรายกคณะมาด้วย
เห็นไหมเราบอกแล้วว่าวันนี้เนี่ยจัดเต็มตั้งแต่ตอนเปิดต้นๆรายการเลยครับ
อ่า ครับผมมาเป็นวงเลยคราวนี้นะครับนำทีมโดยกระต่ายน้อยนี่นี่
อือหือ นี่
เจ้าประจำของเรากระต่ายน้อย
ถูกต้อง
แต่หัวหน้าวงจริงคุณนั่งอยู่นู้น
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
นะนั่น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 
พิธีพิธีพิธี
พิธีพิธี
และอีกหลายๆท่านเลย
นี่นี่ บิ๊ก
พี่บิ๊ก
นั่น ชลลี่
พี่ชอลี่อ่าวันนี้รวมคณะกันแล้วเรียบร้อยนะครับผมเต็มรูปแบบ
ชื่อ ชื่อการฟาดกลองไม่เข้ากันเลย
อ่ะขอต้อนรับทุกคนเลยแล้วกันนะฮะเข้าสู่รายการไอ้หนุ่มตู้เพลงครับ
ครับ ใช่นะครับวันนี้เป็นวันครบรอบสามเดือน
รวดเร็วเนาะพูดถึงเร็วมากนะพี่หนุ่ม
ทำทำเหมือนครบรอบสามปีเลยอ่ะ
จัดเต็มนี่ขนาดสามเดือนยังขนาดนี้
ขอประทานโทษ
สามปีจะขนาดไหนอ่ะ
แดนเซอร์เจ็ดร้อยกว่าชีวิต
โอ้โห มาเหรอฮะ
ไม่มาครับ
จะพูดทำไม
ครบรอบสามเดือนในวันนี้เรามีความสดมาให้ชมกัน
อ่ะ จริงครับ
ไม่ใช่แค่เพลงนี้
อือฮึ
คือเริ่มต้นด้วยหนุ่มตู้เพลงเพลงที่อาจารย์ชวนชัยฉิมพะวงศ์แต่ง
ครับ ครับ
เจ้าของเพลงขาดคนหุงข้าวอะไรพวกนี้อ่า
อือฮึ
นอกจากจะร้องสดให้ฟังแล้วเดี๋ยวจะมีอีกใช่ไหม
มีครับ
เออวันนี้เนี่ยทารุณกรรมโปเต้เห็นเห็น
<laughs> วันนี้จัดเต็มแล้วกันเออจัดเต็มแล้วกัน
วันนี้วันนี้ทำเพื่อท่านผู้ชม
ทำเพื่อท่านผู้ชมครับครั้งนี้นี่แค่เพลงแรกนะครับผมได้มีอีกหลายๆผลงานเพลงหลายๆช่วงนะครับวันนี้ถ้าเกิดพลาดเนี่ยเสียดายแย่เลยนะจริง
เออ ครับ ครับเอออ้าวงั้นเดี๋ยวเราไปกลับประจำการดีไหม
ๆได้เลยอ้าวไปเลยลุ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 ยเออนี่เลย
เออที่ตู้ของเรา นี่นี่นี่ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราเจอกับคณะวงนี้อีกแน่นอนเออนะครับแต่ว่าในเรื่องราวของเรานั้นยังคงเหมือนเดิม
ครับผม มานี่ ครับ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าสดล้วนๆ
ครับ อ่ะ
สดล้วนๆนี่ไง
สดยังไงฮะ อ่ะ
สามเพลงนี้เข้าช่วงเลยไหมล่ะ
อือหือ เข้าเลยแล้วกันนะครับช่วงแรกของรายการของเราช่วงเพลงดังประจำตู้
เอ อ
เพลงดังประจำตู้
อืม
มาแล้วครับช่วงเพลงดังประจำตู้ของเราในวันนี้นะครับผมพี่หนุ่มครับ
อะไรนะ
คุ้นเคยไหมครับ
คุ้นเคยครับ
กับเพลงเนี้ยคุ้นเคยไหมครับ
พี่หนุ่มอะคุ้นเคยแต่ว่าโปเต้จะคุ้นเคยกว่านะครับ
จริงเหรอครับ
เพราะเป็นเพลงที่โปเต้เคยร้องมาแล้วทั้งนั้น
ถูกต้องที่สุดเลยนะฮะอืม
อ่าใช่ เปรียบเธอดังเพชรตอกกวง
โอ้ เห็ดตัวกุ้งเป็นไงพี่
เฮ้ยไม่ทันเหรอวะ
ไม่ทัน
ก็ยังมีอยู่ว่าเพชรตอกกวง
ไม่ไม่
ก็ประมาณเหมือนแบบเปอร์เซ็นต์เพชรไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหรอเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
เพชรเจ้ายี่ห้อตอกกวงเออหยาดเพชร
ฮะเพลงนี้เป็นเพลงแรก
ชลิน เพลงแรก
เพลงแรกที่ที่ได้ร้องสด
ที่ร้องสด
ในรายการเลย
โดยมีกระต่ายขาวนี่เล่นกีตาร์ให้เนี่ยเหรออ๋อ
ใช่กระต่ายขาวดาวรุ่งอืม
หยาดเพชรเพลงแรก
หยาดเพชรครับอืมนะฮะ
ชมทุ่ง
ชมทุ่งครับ
ถือว่าเป็นเพลงเร็วแรก
เพลงเร็วแรก
ที่โปเต้ร้อง
ในช่วงของสงกรานต์
อ่า
อืม
อาเพลินพรมแดน
ถูกต้องครับ
รักเผื่อเลือก
รักเผื่อเลือก
เป็นเพลงที่พี่หนุ่ม request
request มาก
อยากให้โปเต้ร้อง
แล้วก็รวมทั้งทีมงานชอบมากเลย
แล้วก็ปรากฏว่าเอามาให้ท่านผู้ชมเลือกท่านผู้ชมก็เลือกด้วย
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็เลยปลื้มเลย
โอ้โหขอบคุณมากๆจริงขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
เลยหยิบเพลงรักเผื่อเลือก
อ่า
ยอดรักสลักใจมาให้ท่านผู้ชมได้ เลือกกันอีกครั้งหนึ่ง
เหลือนี่ให้เลือกเพื่ออะไรครับพี่หนุ่ม
ให้โปเต้ร้อง
โอ้โหจริงเหรออืมนี่ท้าทายมากเลยเนี่ย
ท้าทาย
<laughs> เออนี่คือแบบว่าคือซ้อมมาแปดสิบแปดเพลงทั้งหมด
ปรากฏว่าคัดมาสามเพลงนี้เดี๋ยวเราจะร้องให้ชมแต่ว่าท่านผู้ชมต้องเป็นคนที่เลือกเอา
ดีเลยดีเลยดีเลย
ว่าจะให้เป็นเพลงไหน
เอาวันนี้อยากจะให้ได้ร้องหนึ่งในสามเพลงนี้
ครับ ครับ
อีกครั้งหนึ่ง
อือ
ก็ส่งมาแล้วกันนะครับพิมพ์ ที พี ตามที่ข้อความส่งมาที่
ครับ
สี่ แปด ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า ครับอือฮึ
ครับผมนะครับส่วนหมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สอง
อ่ะฮะ
สี่ หก หนึ่ง เก้า หกแปด
ครับ
สอง สอง
อ่ะส่งเข้ามาแล้วโทรเข้ามาด้วยแล้วกันนะครับผม
อ่าส่งกันเข้ามาได้นะครับ ระหว่างนี้คำถาม
เฮ้ยมีด้วยเหรอวันนี้
เกาหลี
ทำไมครับ
เกาหลีใต้ทักทายว่าอะไร
อ่า อะไรนะฮะ
ฮันยองอาเซโย
อายองเซโยครับ
แล้วเกาหลีเหนือล่ะ
โอ้ยไม่สูไม่ทราบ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 
ไม่เหมือนกันนะครับ
เฮ้ยไม่ทราบไม่ทราบ
ไม่เหมือนกันถึงจะใช้ว่าเกาหลีใต้เกาหลีเหนือแต่ว่าทักทายไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่รู้เลยจริงๆ ไม่เหมือนเหรอพี่
อาจจะคล้ายๆแต่ไม่เหมือน ลองไปคิดดูแล้วกันอ่า
ใบหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยนิดนึงนี่
เดี๋ยวก็ต่ายขาวก็รู้อ่า
<laughs> จริงเหรอลองทำดูแล้วกันนะครับผมวันนี้กิจกรรมมีมากมายเลยจริงๆนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยอย่าลืมเลยแล้วกันนะครับวันนี้จะบอกด้วยแล้วกันว่ามีผู้โชคดีด้วยผู้โชคดีกับการได้รับหมอนไงเออตอบคำถามถูกไงว่าสรุปแล้วได้ร้องทั้งหมดกี่เพลงไง
ครับ ใช่ ผู้โชคดีทำไม อ๋อ นั่ง เฮ้ยนั่งรถทัวร์มาจากนาราเลยเหรอมารับที่นี่เหรอ
โอ้ โหเดี๋ยวส่งไปรษณีย์ให้ก็ได้มั้ง
โอเค
เอออ่ะเดี๋ยวติดตามแล้วกันนะครับว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีด้วยนะฮะ
ครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับมาช่วงหน้ากูรูเพลงดัง
ได้ครับ อือฮึ ได้เลยครับติดตามกันด้วยครับไป วู้ เฮ้ซ่า เฮ้